ออกแรง
ทำควันนะครับ โดยใช้น้ำยาตัวนี้ในการผลิตควันทีนี้เราก็ถ่ายใส่ขวดเล็กๆนะ วางไว้ตรงนี้ปุ๊บมันจะมีท่ออยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าปัดของเครื่อง อันนี้จะเป็นเมนู อันนี้จะเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้ปุ่มโอเค อันนี้จะเป็นปุ่ม ตั้งเวลาในการฉีด นะครับ ส่วนในตัวนี้ interval นี้ก็คือเป็นจังหวะหยุด ส่วน duration นี้จะเป็นจังหวะฉีด ถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้ มันก็จะฉีดไป ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 20 วิ แล้วก็จะหยุดไป 10 วิ แล้วก็กลับมาฉีดอีก 20 วิ แล้วก็หยุดอย่างนี้สลับไปจนกว่าเราจะกดหยุด ไอ้ volume นี่คือเป็นปริมาณของน้ำยาที่จะสูบไปพ่นเป็นควันนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 80% ส่วนในตัวนี้จะเป็น speed ของพัดลม 2 ตัวนี้ที่พ่นออก ตอนนี้เราจะลองใช้กับไอตัวรีโมทอันนี้ที่เขาแถมมา เราใช้ 2 ปุ่ม ปุ่มสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นปุ่ม run อันนี้จะเป็นปุ่ม stop นะครับ ลองกดดู พอกดปุ๊บมันก็จะมีรูปควันพ่นออกมา แล้วก็ควันก็จะออก อันนี้ 80% ก็จะ ขโมงเลย อันนี้ถ้าจะหยุด ก็กด ปุ่มนี้นะครับ ปุ๊บมันก็จะหยุด ไอ้รูปพ่นควันมันก็จะหยุดไปนะครับ อันนี้
ไม่เห็นหน้าจอ
หนูเห็นหน้าจอไหม เห็นไหมเอ่ย มันสว่างนะ เดี๋ยวไปตัดได้ใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของถ้าจะใช้คู่กับ DMX นะครับก็จะมี DMX in กับ DMX out แล้วก็สามารถตั้ง address ได้โดยกดที่เมนู 1 ครั้ง ปุ๊บมันก็จะขึ้นที่ DMX นี้ถ้ากดเลือก ตำแหน่งของ DMX 1 2 3 4 5 ได้ตามต้องการ พอได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อันนี้เราตั้งให้เป็น DMX 1 ก็กดโอเค เราก็จะเป็นการเซต address ของเครื่องนี้ ครับผม
ออกแรง